Just one min วันนี้มากับคำถามที่ว่าทำไมคนส่วนใหญ่อะถึงหันมาเล่น Surfskate กันมากขึ้น
ช่วงนี้เนี่ย Surfskate เป็นอะไรที่ฮอตและก็ฮิตมากๆ ตัวเราเองก็ได้แต่ตั้งคำถามว่าทำไมคนถึงหันมาเล่นกันเยอะขนาดนี้ ถ้าจะให้เริ่มสังเกตจริงๆ ก็ช่วงปลายปีที่ผ่านมา จะเห็นว่ามีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้ฟิตเนสและก็ที่ออกกำลังกาย outdoor ส่วนใหญ่อะปิดกันหมดเลย ทำให้คนส่วนใหญ่ที่ไม่มีกิจกรรมหรือว่ากีฬาที่จะไปเล่นเนี่ย เขาก็เลยหากิจกรรมใหม่ๆมาทำ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกีฬา Surfskate นี่แหละ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์เหมือนกันนะ อย่างวิธีที่เล่นที่ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่ แล้วก็มีความท้าทาย แถมยังสนุกอีก และอีกเหตุผลที่ทำให้คนหันมาเล่นกีฬา Surfskate กันมากขึ้นก็เพราะว่าเล่นได้ง่าย ได้ทุกเพศทุกวัย และที่สำคัญเนี่ยยังสามารถ burn แคลอรี่ได้ถึง หกร้อย แคลเลยก็ว่าได้ ในช่วงสถานการณ์ที่ตึงเครียดแบบนี้เนี่ย การหากิจกรรมอะไรสักอย่างที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกสบายใจ ก็จะช่วยให้เราลดความเครียดได้มากๆเลยทีเดียว